อย่าบอกนะว่าหกกล่องนี้เราหารกันสี่คน
สิบกับราคากับผงต่างๆ
กูขอดูกูขอดูพี่ตีรีวิวแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาให้คิดอะไรเลขอะไร
พี่ให้ เก้า
หนึ่งเจ็ด
ปริมาณพี่ให้เก้าเลยนะเก้าเลยนะ
หนึ่งเจ็ดสามสองใช่ไหม
เออ
พี่ให้เก้าคุ้มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทได้เยอะขนาดนี้คือกินเอาง่ายๆมึงกินมื้อเดียวไม่มีทางหมดแน่นอนมึงกินมื้อเดียวหมดไม่หมดแน่นอน
สั่งหนังไก่แต่ได้หนังยางอะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ยพี่จุก
ต้องมีไว้สองมื้ออะ
หนังยางพ่อมึงดิอ่ะ
ต้องมีอีกมื้อนึงอะแบ่งครึ่งครึ่งกินยังได้ได้ปะให้เก้า
นั่น
แล้วหลุมมันอะไรวะมันไม่พูดกันเหรอ
นั่น
เหลือแค่รสชาติแล้วแหละมาเดี๋ยวจะลองรสแกะครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลยนะกูลุ้นมากเลยตอนนี้กูแบบไอ้เหี้ยแต่พูดตามตรงนะรีวิวจริงๆเลยนะนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์กูนะ
ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้างผมพิมพ์ไปผมพิมพ์ไปหาเขาว่าพี่ผมขอรีวิวตรง
นี่ไม่ใช่สปอนเซอร์กูนะแบรนด์นี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายตังค์กูนะพูดตามตรง
เออ
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
เออ เออ
ตามนั้นรับให้ได้ลิ้นแต่อย่าอย่าลืมที่บอกว่าลิ้นกูไม่สามารถเปรียบเทียบกับทุกคนได้
เออ จริง
ลิ้นกูอาจจะบอกไม่อร่อยแต่มึงอาจจะอร่อยก็ได้
จริง จริงครับผม
ลิ้นกูจะบอกอร่อยแต่ลิ้นมึงอาจจะบอกไม่อร่อยก็ได้ลิ้นคนไม่เหมือนกัน
จริงครับผม
เนี่ยกูแล้วกูเคยพังตรงเนี้ยหนองน้ำเฮียเนี่ยแล้วกูเข็นรถไม่ได้อะเพราะมันบอกอยู่ในน้ำ
โอเคไหม โอเคไหม ดังนั้นเราต้องพูดตามกับความจริงรสชาติเป็นไงก็ตามนั้นแต่เราจะ
แล้วซ่อมไม่ได้
ไม่บอกแล้วกันว่าอร่อยไม่อร่อยอ่าเพื่อเพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อมารับประทานดูแล้วกันนะครับพี่แกะครั้งแรกเลยนะ
เข็นไม่ได้รถคว่ำ หงายท้องอ่ะอยู่ตรงร่องอ่ะ โคตรเฮีย
เย็ดแม่ดูพูด
ของดีเลยนะครับนี่ครั้งแรกนะดูเพิ่งแกะของดีเลยนะของดีนะแกะแล้วนะ
อันนี้รสอะไรอ่ะเขากินรสอะไร
กลิ่นก่อนเลยเดี๋ยวจะดมกลิ่นก่อนเลยมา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 เอากลิ่นก่อนเลย
เขากินรสอะไร เขากินรสอะไร
ครั้งแรกนะทุกคนนี่ยังไม่เคยเปิดเลยนะมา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 เปิดกลิ่นไอ้เหี้ยแกะยากจังวะซิปล็อกอะ
อะไรเออ เฮ้ย เฮ้ย รสอะไรเนี่ย อันนี้รสอะไรอ่ะ
กลิ่นเหมือนอะไรกลิ่นเหมือนอะไร
ดีนะที่สตรีมรีวิวไม่ได้ถ่ายวีดีโอเพราะถ้าถ่ายวีดีโอต้องซื้อเมมไว้เยอะๆ
กลิ่นเหมือนอะไร กลิ่นเหมือน หมูเส้น
เพราะหนังเหนียว
อ่ะ
กลิ่นเหมือนหมูแผ่น
เคี้ยวเมมเต็ม
นานนาน
หมูหมูเส้นหมูฝอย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 กับข้าวเหนียว
นาน นาน นาน
ที่พี่นิ่งๆเพราะพี่นึกอยู่ว่ากลิ่นเหมือนอะไร
อ่ะ
กลิ่นเหมือนหมูฝอยเว้ยแกะก็แกะห่อ
ถ้าวิงแซบผมว่าพี่ติชอบแต่ซาวครีมผมไม่รู้
กินเอากินกันเริ่มกิน อันนี้รสยำยำไก่แซ่บนะ
เออ ไอ้เหี้ย ควายทำหน้าตาเหมือนไม่น่าแดกอะไอ้เหี้ย ใช่วะเนี่ย
กลิ่นกลิ่นเหมือน
เออ
กลิ่นไม่ใช่ยำไก่
วิงแซบ
กลิ่นไม่ไม่เหมือนยำไก่เลย
วิงแซบเอาจริงๆเป็นวิงแซบ
กลิ่นไม่ได้ไปทางนั้นเลย
เอาจริงๆเป็นวิงแซบ
เป็นกลิ่นหนังไก่ที่เตะจมูกเลยเป็นกลิ่นหนังไก่แรงมากกลิ่นหนังไก่คือแบบหอมหอมอะหอมหอมอะเตะจมูกเลยอ่าแต่กลิ่นยำยำอะยังไม่มีเลยไม่มีเลยนะ
วิงแซบวิงแซบ
ในจมูกกูนะไม่ใช่จมูกมึงดังนั้นอย่าเพิ่งตีความนะผม
วิงแซบเอาพูดตรงๆวิงแซบแค่เขียนว่าเป็นยำไก่อะ
มา ลองชิมกันไอ้เชี่ยตื่นเต้นว่ะ ไม่เคยรีวิวอะไรแบบนี้แบบจริงๆจังๆมาก่อนแล้วนี่แบรนด์น้องตัวเองนะครั้งแรกอย่าโกรธพี่นะ พูดตามความจริงโอเคไหม
เออ
มึงน่าจะดูอยู่ อ่ะ นี่นะ
ไม่เหม็น
ผงแบบคักๆเลยนะนี่นะ
ไม่เหม็นไม่เหม็น
ผงแบบผงอันนี้เป็นรสอ่ารส sour cream ผงแน่นมากอันนี้ต้องให้เลยนะคือไม่กัก คือแบบไม่แบบโรยผงแบบจางๆมาไม่มีอันนี้คือผงคลุกแบบแน่นอะ เอ๊ะผงหรือเปล่าวะ ผงหรือเปล่าวะเอ๊ะทำไมมันขุยๆเอาผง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  มามามาพร้อม พร้อม
คุยไอ้เหี้ยพี่ดิ
พร้อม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  มาแชทนับถอยหลังให้หน่อยแชทนับถอยหลังให้หน่อยพิมพ์สามแบบฝัดกันไหมหน่อยแล้วก็สองฝัดให้หน่อยนะหนึ่งแล้วพี่กินเลย แชทมา แชทสามลั่นๆหน่อย มากูพร้อมแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่ติเป็นคนที่เรื่องมากการกินด้วยกูบอกให้
สอง สามสอง หนึ่งหนึ่งยังหนึ่งยังหนึ่งยังฝัดหนึ่งยังหนึ่ง Here we go
เย็ดแม่มึงดูเสียงกรอบมันกรอบจริงนะเว้ย มันไม่แข็งนะเว้ย มึงดูเสียงกรอบ เฮีย เฮ้ย แปลกๆว่าพี่ ว่าพี่ติแปลกๆแล้ว
อีกอันอีกอันขออีกอัน
กูว่าพี่ติเฉยๆรส sour cream อ่ะผมว่าเราเฉยๆ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนผม
Let's go Let's go Let's go boy
ไอ้เหี้ยแบบทำหน้าตาเหมือนมีอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
อร่อย อร่อย
ไอ้เหี้ยทำหน้าตาเหมือนมีอะไรอ่ะ
อร่อย
เออทำหน้าตาเหมือนมีเหี้ยอะไรอ่ะ
ย้ำป้ายยาอีกครั้งนะคะ รับหนังไก่ของจุกต้องลองจริงๆ เคี้ยวเพลินๆจนฟันไปเดินอยู่นอกบ้านอร่อยสุดจนระลึกชาติ เพราะเคี้ยวไม่ขาดมาตั้งแต่ชาติที่แล้วผงแน่นมาก เพราะเกาขี้กลากลงไปด้วย
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยนี่มึงว่างอีกแล้วไอ้ตัวว่างมาอีกเลย
จริงๆทุกคนอ่ะจะบอกให้ว่า รสชาติเป็นยังไง กินไปหนังไก่จะมันจะคนละคนละ texture กับหนังไก่ที่ ที่ขายอยู่ตามข้างถนนที่เป็นร้านหนังไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยมันจะคนละ texture กันอันนั้นมันจะมีความกรอบแบบ กรอบกรอบแบบกรอบแบบเพิ่งทอดเลยอะแต่อันเนี้ยมันมีความกรอบแบบเหมือนขนมอะกรอบเป็นเหมือนขนม
เออ เออ
รสชาติแรกของ sour cream คือ คือแม่งกรอบแม่งความกรอบยังคงอยู่ไม่เหนียวเลย
เออ
ไม่เหนียวเลยนะ
เห็นไหมอ้าว
ไม่เหนียวเลย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นที่มันใหญ่ๆแล้วนะกินชิ้นที่ใหญ่สุดแล้วนะไม่เหนียวเลย
เออ
แล้วผง sour cream มันมีออกความเค็มถ้าใครไม่ชอบเค็มก็ต้อง
นี่ผ่านมาห้าวันแล้วนะ
ก็ต้องเอาปัดขนปัดผงเอ้ยปัดผงออกหน่อยเพราะว่าเค็ม
ห้าวันปะวะ เออห้าหกวันอะ
ถ้าถ้าโดนโขกผงเยอะเค็มเลยพี่บอกให้อันนี้ไม่อวยนะ
สั่งได้ที่ไหนสั่งได้ที่ข้างล่างช่องผมเลยครับคลิกไปที่รูปเลยครับแล้วไม่ก็สแกนไลน์ไปเลยน้องชาย
คือเค็มปื๊ดเลยอะ อืมแต่ถ้าไปเจอชิ้นที่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีผงหรือว่าอะไรอร่อยเลยมันจะมีความเค็มนัวนัว
ชอบกิน sour cream อยู่แล้วพวกขนมเลอะไรชอบกิน sour cream แต่บอกเลยว่า
นัวนัวอยู่นะกลิ่น sour cream ชัดเจน
sour cream ทำไม่ดีคนทำเกลียดได้เลยเออแต่ผมไม่ชอบ ผมเฉย
มันกรอบแบบมึงฟังเสียงอะ มันกรอบอะ อ่ะ เดี๋ยวให้คะแนนทีเดียว เดี๋ยวให้คะแนนทีเดียว มา ยำไก่แซ่บที่ไม่มีกลิ่นยำเลยมา ค่อนข้างเลอะมือนะ เพราะถ้ากินลำบากก็ มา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  นี่นะผงแบบแน่นๆเลยนะผงแบบแน่นๆเลยนะ ผงแบบแน่นๆเลยนะ อันนี้รสไก่แซ่บนะครับ รสยำไก่แซ่บนะครับ พร้อม สาม สอง หนึ่งเฮมิโก
เฮ้ยแต่มันกินต้นถุงได้มันกินต้นถุงได้เพราะมันมีผงเยอะ
เห็นสตรีมเมอร์คนนึงบอกเป็นหนังเฮียนี่ใช่ไหม
พ่อมึงอะหนังเหี้ยส้นตีนใครบอกหนังเหี้ย กูบอกให้เว้ยพี่ติชอบอันเนี้ยกูกูสาบานได้เลยพี่ติชอบแน่อันเนี้ยเพราะกูกินเองกูยังรู้สึกว่ากูชอบสัตว์อะ
Let's go ไอ้เหี้ย
กูยังชอบสัตว์อะ อันนี้อันนี้ผมผม
เฮ้ย
ผมพูดจริงๆนะผมไม่ได้บอกให้พี่ติพูดเวอร์นะผมบอกว่ารีวิวตามตรงนะพี่ชาย
ไอ้เหี้ย
ผมขอรีวิวตามตรง
ไอ้เหี้ย
ผมพูดจริงๆนะ ดูหน้าเขาดิ โอ้พี่โดผมยังไม่ให้ใครเลยผมให้แต่พี่ติเนี่ยร้อนร้อนหน้าไปอ่ะ
ตอแหลนัดกันมาชัวร์ ของเขาดีจริงผมซื้อมากินน้ำหนักลงไปสามโลกินละอึกระจายหนังไก่ดีท็อกที่แรกในไทยจุดไล่ยุงยุงตุยเรียบ
ก็เฮียนะ พ่อมึงไอ้เหี้ย
W in the chat boy
เหี้ย
W เลยมึง W ด่วนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวล็อตหน้าผมส่งมาให้กินพี่โนล็อตหน้าผมมึงทำใหม่
แชท จริงๆ
ผมทำให้คนพูดหรอก
ไม่อวย ไอ้เหี้ยอันนี้อร่อย อันนี้มันจะ กลิ่นอ่ะไม่มีความยำไก่แซ่บเลยนะแชทพี่บอกให้พี่พูดตรงๆเลยกลิ่นอ่ะไม่มีความยำเลยกลิ่นอ่ะกลิ่นอ่ะไม่ได้เลย
เหมือนต้มยำ น่าจะนะ
ยำไม่ขึ้นแต่รสชาติ คือยำเลย รสชาติมีเปรี้ยวเปรี้ยวเสร็จปุ๊บบวกกับกลิ่นหนังไก่ที่มันตีอยู่แล้วนะที่พี่บอกว่ากลิ่นหนังไก่แรงมากอันเนี้ยหนังไก่มันตีขึ้นมาแล้วก็แบบมีเปรี้ยวมีความ แบบเหมือนจะมันไม่ใช่เผ็ดอ่ะมันเป็นแบบแสบๆเล็กๆน้อยๆกลิ่นเครื่องเทศชัดเจนชัดเจนมากชัดเจนมากกลิ่นเหมือนข้าวคั่วเหมือนข้าวคั่วเอออารมณ์เหมือนข้าวคั่วข้าวคั่วที่ใส่ในยำอ่ะ ชัดเจนมาก อร่อย
อันนี้โคตรอร่อย
อร่อยเลยอ่ะมาถึงเวลาให้คะแนน อันนี้
ให้สองเหรอ
ส่วนตัวแล้วอ่ะส่วนตัวพี่นะส่วนตัวพี่นะให้คะแนนเต็มสิบเต็มสิบของ sour cream พี่ให้ พี่ให้แปด พี่ให้แปดสำหรับตัวพี่นะคือ
เฮ้ย จริงปะเนี่ยเออพี่ติชอบ
ตัวพี่เองสำหรับตัวพี่เองพี่ให้แปด พี่ให้แปดด้วยความที่มันแบบนัวๆเค็มๆแต่ถ้าไปโดนผงเยอะหน่อยก็จะเค็มเค็มไปหน่อยพี่ตัดตรงนี้แค่นั้นเอง
สั่งกี่ปีไม่ถึงปีสองสามวันก็ถึงแล้ว
แต่ตัวพี่นะ
ถ้าอยู่ไกลอ่ะ
กินกินไม่ได้กลัวกลัวไตมีปัญหากินเค็มแบบเค็มปืดเลยอะไปโดนตนเค็มอะแต่อันนี้ อันนี้ให้ เก้าจุดห้า
เฮ้ย
ตัวนี้ให้ เก้าจุดห้า
เอ๊ะ
เอาดีตีรสเปรี้ยวๆอันนั้นเครื่องเทศหรือรากินเยอะไม่ใช่หามไปโรงบาลนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปรี้ยวที่เครื่องเทศหรือเปรี้ยวที่ลาอันนี้ไม่รู้ไม่เคยกินหนังไก่ที่ไม่ขึ้นลาแต่บอกเลยว่า รสชาติถึงมาก เก้าจุดห้า ครับ ถ้าเป็นหนังไก่แต่คือสิ่งที่ควรมีกับหนังไก่คือควรบอกไว้ด้วยนะครับอันนี้พี่ไม่รู้นะว่ามีบอกหรือเปล่าแต่คือควรบอกไว้ด้วยว่า ว่าควรเก็บวิธีเก็บรักษาเก็บได้กี่วันอยู่ได้กี่วันหมดอายุตอนไหนมันควรจะบอกครับ
เออเออเดี๋ยวพี่บอก
นี่ไม่มีบอกเลยกูก็ไม่รู้ว่ามันแพ็คมานานหรือยังกินได้อีกนานแค่ไหนอันนี้กูก็ไม่รู้นะแต่คือโดยส่วนตัวแล้วอร่อยอร่อยเลยครับอร่อยแบบไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้ม
อันนี้ได้ประมาณห้าหกวัน ใช่ไหม วันนี้วันอะไรวะ เจอพี่ดีวันจันทร์คือวันที่สิบเก้าเฮ้ยไม่ใช่ดิ
เขาบอกเก็บไว้ได้สิบสี่วันแต่อยู่ในสต็อกมาแล้วสิบสามวันเพราะฉะนั้นรีบกินก่อนราขึ้นครับ
เออประมาณเจ็ดวันหกเจ็ดวัน พ่อมึงไงไอ้สัตว์
อืมอร่อย
พ่อมึงดิสัตว์
อร่อย อืมอร่อยเลย อร่อย อร่อยจนต้องดูดนิ้วอ่ะ
แต่แนวพี่ติชอบผมเชื่อเลย
อืม เฮ้ยอร่อย อืม กินแล้วตื่นเลยนะกินแล้วรู้สึกแบบเออ เหมือนกินของคาวอ่ะเหมือนกินกับข้าวอ่ะเดี๋ยวมากินกับข้าวดูตอนเช้าเดี๋ยวลองไปรีวิวอีกรอบใน
หนังไก่ประมาณสี่ห่อหมดแล้วแหละไอ้เหี้ยที่บ้านกูเอามาเมื่อวานอะ
TikTok นะครับผมตอนเช้า
แตกจนหมดอ่ะไอ้เหี้ย
กินแล้วตื่นเลยกินแล้วรู้สึกว่า
อะไรนะ
กินจนหมดอ่ะ
อือ
ใครกิน
ดูดผงที่ติดนิ้วไปอ่ะยิ่งดูดยิ่งรู้สึกแบบ
พี่พี่ พี่ตูน
เออเออเออ
เออ
เออเออ
พี่ดีมึงไอ้เหี้ยหมด
<laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ใช่พี่ตูนไม่ใช่พี่ตูนนะกาวกับตูนตูนแข่งพับจีพี่ตูน พี่ผมเพื่อนผมอีกที เอาสาธุไอ้เหี้ยอย่าตื่นเถอะไอ้เหี้ยคุย
เอ้ย วาร์ปเหรอ
เฮ้ย
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อร่อยจนลืมตื่นเหรอ เขาเรียกว่าอร่อยจนลืมตื่นไหมอร่อยจนลืมลืมตื่นนะ
นี่อะไรขึ้นอ่ะ
อร่อยจนลืมลืมตื่น
เอ้ยอะไรวะตะกี้เกิดอะไรขึ้นวะ ตะกี้เหมือนเห็นโยมบาลเลยอ่ะ ไม่เห็นโยมบาลเลยกินมาตะกี้อร่อยจริง
<laughs>
อร่อยจริงเหมือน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 กินแล้วระลึกชาติอ่ะ เฮ้ยเป็นมิติใหม่เหรอเป็นผงใหม่เหรอกินแล้วเหมือนระลึกชาติได้อ่ะ ผลข้างเคียง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกินแล้ววาร์ปไอ้สัตว์มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ได้เหรอ
เออ
กูดีใจแล้ว
กินมากไม่ดีครับเจ็บเหงือกแม่งกรอบแบบกรอบเลยอ่ะแม่งกรอบเหมือนขนมอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวกูเปิดแชทที่กูคุยกับพี่ตีให้
แต่มันเป็นหนังไก่ครับกินกับข้าวน่าจะอร่อยเดี๋ยวจะมากินกับข้าวดูนะตอนเช้า สั่งได้ทางไหนครับมันหมดแล้วครับไอ้จุกมันหมดละมันหมดละ แต่แนะนำนะแนะนำนะให้สั่งรสนี้ลองไปลองห่อถ้าจะลองนะถ้ามันต้องสั่งแค่ห่อเดียวร้อยห้าสิบเก้าบาทอยากจะลองใช่ปะ ไอ้รสยำไก่แซ่บควรลองครับควรค่าแก่การลอง
ไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะติดเลย แต่กูกินเยอะไม่ได้พี่ต้องฟิตเนสแต่ก็กินได้ล่ะแต่ก็ไม่เยอะไงกินหมดไม่ได้นะให้หมวยกิน
อ่ะเนี่ย
ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ มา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 แชทมา
เห็นยัง
ถึงเวลาเราละถึงเวลาเราละ
ผมบอกว่าหนังไก่ถึงยังพี่
ถึงเวลา
ถึงแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ผมบอกว่าลองยังพี่ขอตรงๆนะเขาบอกว่าเออกูจะไปฟิตเนสก่อน
ไอ้นี่เราละ ถึงเวลาวัดวัดภูมิวัดภูมิไอ้นี่เราละ
แล้วผมก็พูดไปว่า
บางวันมันก็เป็นวันที่แย่ งั้นเป็นการมีวินัยในตัวเองเหรอ
เกี่ยวอะไรกับฟิตเนสเนี่ยแหละ
ก็จะบอกว่าคำคำนี้มันยากเกินไปที่จะ
ล้างมือก่อน
ผมบอกแล้วผมไม่ได้ไม่ได้นัดไม่ได้เฮี้ยกันอะไรอยู่แล้ว
เข้าถึงคุณต้องถามตัวเองว่าคุณรักตัวเองมากแค่ไหน หากคำตอบคือใช่ และเรารักตัวเองและต้องการใช้ชีวิตอย่างมี
ได้เฮี้ยเดียว
ของเขามีตัวซีเคทหนังไก่
คุณภาพ ก็จงเริ่มเถอะค่ะเริ่มรักตัวเองซะตั้งแต่
เนี่ย
มีขนด้วยไหมครับอยากได้ไก่ลาบูบู
ตอนนี้ เพราะเวลามันไม่ได้รอ
ไก่ลาบูบูเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ หนังไก่ลาบูบู ช่องทางการซื้ออ่ะก็หน้าเพจผมเลยครับหน้าเพจผมเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าสั่งไง ไอ้เหี้ยลาบูบูสี่เขียดหนังไก่สี่เขียด เว้ยเด้อไอ้เหี้ยลาบูบูสี่เขียดรั่วไอ้เหี้ยเล่นกูรั่วเลยสัตว์นี่ ถ้าใครจะสั่งนะครับใครถนัดไปทางที่ add ไลน์นะก็สแกนไลน์ตรงนี้ สแกนไลน์ตรงนี้ สแกนไลน์แล้วก็เข้าไปนะครับ เออล็อตหน้าผมคิดว่าผมน่าจะเออ โลโก้ใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะมี add ไลน์แล้วก็จะบอกว่าอยู่ได้กี่วันด้วยเออเดี๋ยวผมจะบอกเขาก่อนแล้วก็อันนี้คือ add ไลน์ของร้าน ตีนมึงเด่นดีอ้าวธรรมดาอยู่แล้วอันนี้คือ add ไลน์ถ้าใครไม่สะดวก add ไลน์ก็กดกดไปที่รูปครับกดไปที่รูปแล้วก็มันจะเข้าลิงก์หน้าเพจเลย เห็นไหมเนี่ยมันจะลิงก์หน้าเพจเลยเนี่ย เสื้อไอ้แจ็คกูกูยังไม่ทำแจกเลยเนี่ย กูลืมเลย คนรอเสื้อแจ็คกันบึ้มอยู่ไหมเนี่ย กดไปที่รูปเลยกดรูปไหนก็ได้สามรูปเนี้ย รูปลายก็ได้ขึ้นเพจ เนี่ยกดคลิกเข้าไปอ่ะ แล้วก็ถ้าใครถนัดแบบ add ไลน์ไปก็ add ไปตรงนี้ แค่นั้นจบ ไก่ชนแพ้มาทำหรือเปล่าครับเราอะไรอ่ะตัวละล้านอ่ะที่กูเอามาทำอ่ะ